ลับเล็บแมว ที่ลับเล็บแมว ของเล่นแมว เสาลับเล็บแมว ที่ฝนเล็บแมว ฝนเล็บแมว เสาฝนเล็บแมว คอนโดน้องแมว ที่ข่วนเล็บแมวแบบเสา เสาลับเล็บทำจากเชือกป่านคุณภาพดี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ฐานกว้างมั่นคง แข็งแรง มีหลากหลายรูปแบบให้เลือก ผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพทนทาน ลดการเสียหายของเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน เช่น โซฟา พรม ช่วยเสริมพัฒนาการให้กับน้องแมว ใช้สำหรับให้น้องแมวตะไบเล็บ เหมาะสำหรับน้องแมว 1-2 ตัว ที่ฝนเล็บน้องแมวใช้เชือกป่าน เพื่อทนทานต่อการฝนเล็บน้องแมว กรอบปีนแมวของเล่นสำหรับน้องแมว ให้น้องแมวเล่นเพื่อความเพลิดเพลินแก้เบื่อ แมวสามารถลับเล็บได้ของเล่นแมว ให้น้องแมวได้ทั้งสนุกเพลิดเพลินและพักผ่อน ประกอบง่ายทำเองได้ที่บ้าน ใช้เวลาแป๊บเดียว หุ้มด้วยวัสดุผ้ากำมะหยี่นิ่ม ประหยัดพื้นที่และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับบ้านครอบครัวขนาดเล็กและขนาดกลาง ฐานขนาดใหญ่มั่นคงไม่ล้มง่าย ผลิตจากวัสดุคุณภาพดี คงทนต่อการขีดข่วนใช้งานได้ยาวนาน เพิ่มความเพลิดเพลินให้สัตว์เลี้ยงด้วยของเล่นในตัวและที่ฝนเล็บ